ลงครัวครับลงครัว วันนี้ยองแอร์กับพ่อจะมาทำครัวกันนะครับ
อย่าแอร์เป็นคนถ่ายนะ
เมนูเราคือ ก้อยหมูครับซูมเข้ามาในกระทะลูก เห็นไหม
เห็น
ควันโดนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือพ่อกำลังทำ
ก้อยหมูครับก้อยหมู
นี่เห็นแล้วชัดเลย
อ้าว
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ
หมูเราสุกแล้วนะครับ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะยองแอร์อยู่นี่นะคะ
ครับมา
มา นี่เลย พ่อก็จะเอาหมูลงในนี้เลยนะคะทุกคน พ่อไปไหน <laughs> อ่ะพ่อเอาหม้อลงในแล้ว
ตั้งปลาไว้
นี่นะคะคือหมูของเราใช่เลย
เอาอย่างแอร์มา
เดี๋ยวแอร์ซูมไว้อยู่เฉยๆโอเค
เอาหอมลง
เอาหอมลง
หอมลงครับหอมลง
พ่อมันไม่เห็น
เอาอย่างแอร์ถ่ายยังไงอ๋อคือทำแบบนี้งงมากเลย หอมลง
เอาหอมลง
เอาพริกลง
เอาพริก
โอเคมาทีนี้ ข้าวคั่ว หนูแอร์คนนะ
เห็นไหม
ข้าวคั่ว
อันนี้คืออะไร
แอร์กินเผ็ดไหมข้าวคั่วไงลูก โอ้ ข้าวคั่วรู้หรือยัง พริก พริกเผ็ดไหม
เอานิดนึงอีกนิด
เอออีกนิดนึงว้ายลงเยอะไปกินได้ปะเนาะมัน
อ๋อ
ชูรสเราหมดนะครับเอารสดีใส่แทนนะครับ
อันนี้ตอนนี้นะคะพี่กำลังคนอยู่เนาะ ตอนนี้มีของน่าเสียดายอยู่ก็คือ หกเมื่อกี้
สูตรนี้ใส่ปลาร้าครับนิดนึง
ปลาร้านะคะทุกคน
แอร์กินปลาร้าด้วยเนาะ
ถ้าใครไม่ชอบกินปลาร้าก็ขอโทษด้วยนะ
ครับ เอาลงนิดนึง
ขอโทษด้วยนะคะที่ฟิล์มมันไม่ค่อยดีนะ
โอเคครับอ้าวเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ อ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นคลิปสั้นนะทุกคน